สวัสดีครับ ครูชวลิต ป้อมอาสา ผมนายธนวัฒน์ จันทร์ภิรมย์ วันนี้จะมาพูดเรื่องวิวัฒนาการของศาสนา ไม่ว่ายุคสมัยใด มนุษย์ต่างก็ต้องการให้ชีวิตมีความสุข ความปลอดภัยและมีชีวิตยืนยาว จะทำอะไรทุกอย่างก็เพื่อจุดหมายกล่าวอันเป็นที่มาของการนับถือศาสนา โดยมีวิวัฒนาการดังนี้ หนึ่ง วิญญาณนิยม วิญญาณนิยม มนุษย์สมัยปฐมบรรพยังมีประสบการณ์ชีวิตน้อย ยังไม่เจริญด้วยวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี จึงคิดและเชื่อไปตามความรู้ของตนเมื่อเห็นสิ่งต่างๆ เช่น ก้อนหินมีลักษณะแปลกๆ หรือมีสีสันพิเศษแตกต่างกว่าปกติ ก็จะคิดว่ามีสิ่งลี้ลับอยู่ภายใน จึงทำให้ จึงทำให้สิ่งนั้นแปลกๆประหลาดไป สิ่งลี้ลับนี้เรียกว่ามนะ หรืออำนาจไม่มีตัวตน แต่มีชีวิตจิตใจมีพลังพิเศษ และที่จะบันดาลให้คุณหรือโทษแก่ตนเองได้ จึงเกิดการเคารพนับถือมานะขึ้นมา ระยะนี้เรียกว่าสมัยมานะ สมัยมานะต่อมาจากเกิดหมอผี ซึ่งเป็นบุคคลเคารพนับถือขึ้นมา วิเศษของมานะออกมาใช้ตามจุดประสงค์ต่างๆ สอง ธรรมชาติเทวนิยม ธรรมชาติเทวนิยมต่อมามนุษย์พยายามทำความเข้าใจในเรื่องวิญญาณให้ชัดเจนขึ้นไปอีก ก็ได้มีความเข้าใจว่าวิญญาณมีความศักดิ์สิทธิ์วิเศษเกินกว่าวิสัยของมนุษย์ จึงเรียกวิญญาณว่าเทวดาหรือเทพเจ้า ซึ่งเทพเจ้าเหล่านี้สิงสถิตอยู่ในธรรมชาติทั่วไป จึงเกิดการเรียกว่าพระอาทิตย์ พระจันทร์ พระวรุณ พระอัคนี และพระคงคา เช่นในศาลากรีกโบราณและศาสนาพราหมณ์ เป็นต้น สาม เทวนิยม เทวนิยมในสมัยต่อมามนุษย์บางพวกเกิดความคิดว่าเทพเจ้าต่างๆน่าจะมีฐานะสูงต่ำลดหลั่นอย่างมนุษย์ ทั้งน่าจะมีเทพเจ้าสูงสุดเหนือกว่าเทพเจ้าทั้งหลาย ดุจพระราชาเป็นใหญ่กว่าปวงประชา พระองค์ทรงมีอำนาจสูงสุด เช่น ทรงสร้างโลกและสรรพสิ่ง ตลอดทั้งกำหนดชะตากรรมของมนุษย์ ดูแลเป็นไปของโลก พวกที่มีความเชื่อดังกล่าวยังมีความคิดเห็นแตกต่างกันไปอีก บางคนมีความคิดเห็นว่าเทพเจ้าสูงสุดมีหลายองค์ เช่น ศาสนาพราหมณ์ก็เรียกพาหุ บางคนว่ามีเทพเจ้าสูงสุดสององค์ คอยทัดทานอำนาจกัน ฝ่ายหนึ่งสร้างแต่สิ่งดี ฝ่ายหนึ่งสร้างแต่สิ่งไม่ดี คู่กันของโลก ต่อมา สี่ อเทวนิยม กาลต่อมามนุษย์บางคนมีความเห็นว่าพระเจ้าสูงสุดดังที่เชื่อกันนั้นไม่มี เป็นเพียงมนุษย์คิดกันขึ้นมาเอง เห็นได้จากการที่คุณลักษณะต่างๆของเทพเจ้าเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆ แล้วก็หลงเคารพนับถือกันตนสร้างขึ้นมา ความจริงทุกสิ่งเป็นไปตามเหตุปัจจัย จบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ